บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขอให้ทุกอย่างผ่านได้โดยง่ายดายครับ
ผู้ประกอบการท่านที่ 4 คุณชารีฟ เด่นสุมิตร ตลาดออนไลน์ ที่รวบรวมสินค้าฮาลาลไว้มากที่สุดในประเทศไทย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอให้สันติสุขจงอยู่แด่ทุกท่านและคนไทยทุกคนนะครับ ชาลีฟวันนี้ชาลีฟมานำเสนอหุ้น 5% แลกด้วยเงินลงทุน 1.5 ล้านเพื่อมาลงทุนในธุรกิจชาลีฟ
ข้อเสนอ 1,500,000 บาทแลกกับหุ้นส่วน 5%
ประเด็นต่อมาคือชาลีฟทำอะไรอยู่ชาลีฟจะเอาเงิน 1.5 ล้านไปทำอะไรเริ่มต้นชาลีฟเริ่มธุรกิจด้วย Marketplace ชื่อว่า Pinsouq Pinsouq เป็น Marketplace เว็บไซต์ที่รวมสินค้าฮาลาลทั่วประเทศเรามีอยู่เจ้าเดียวและเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดซึ่งสินค้าฮาลาลตรงนี้ครับชาลีฟ Pinsouq มาจาก2คำคือพินแปลว่าปักหมุดส่วนซูกภาษาอาหรับิกแปลว่าตลาด ต่อมาคือเราเปิดมา2ปีเรามีร้านค้าในระบบอยู่ 10,000 กว่าร้านแล้วก็มีสินค้าอยู่เกือบแสนต่อมาก็คือว่าใน2ปีเราทำให้เราได้รู้ว่าของอะไรขายดีแล้วของขายดีที่ไหนมันเลยทำให้เราได้เห็นโอกาสทางการตลาดเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเราเปิดธุรกิจอีก segment หนึ่งซึ่งธุรกิจอีก segment หนึ่งเราเปิดมาแล้ว5อาทิตย์ยอดขายที่เราทำ2ล้านบาทภายใน5อาทิตย์ต่อมาคือธุรกิจอะไรที่เราทำอยู่คือธุรกิจแรกก็คือ Frozen Fulfillment เราสต็อกของ Frozen Fulfillment โดยเราเริ่มต้นด้วยเงิน 24,000 บาทที่จังหวัดปัตตานีและณวันนี้ภายใน5 วีคเรามี DC กระจายอยู่ในพื้นที่6จังหวัดก็คือนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาสตูลและก็กรุงเทพเราเพิ่งมาลงที่รัชดาต่อมาก็คือสิ่งที่ business model ที่เราได้รายได้ก็คือว่าของทั้งหมดนี่คือของที่โรงงานที่ชาลิฟดีลมาเดี๋ยวชาลิฟจะให้น้องชิมซึ่งของชิ้นนี้แหละครับ ของชิ้นนี้คือของที่ชาลิฟทำตลาดอยู่ในพื้นที่และร้านค้าที่ต้องการรับสิ่งของตรงนี้เขาจ่ายด้วยเงินสด ต่อมาคือ margin ที่เราได้รับเกิน 50% up นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในฐานข้อมูลระบบ Pinsouq ตรงนี้มีลูกค้าหลายเลเวลมีตั้งแต่ลูกค้าซื้อส่งแล้วก็ลูกค้าซื้อปลีกแต่ลูกค้าซื้อส่ง margin เราจะต้องตัดอยู่ประมาณ 40% มันต้องทำให้ margin เหลือจากโรงงานตรงนี้เพราะอะไร margin เราอยู่ที่ 50% ขึ้นไปที่เราได้จากโรงงานตรงนี้ต่อมาก็คือ 1.5 ล้านชลิปจะเอาไปทำอะไร ต่อมาก็คือว่าตัวตู้เย็นแล้วก็ shelf ที่ชลิปเอาไปวางที่ร้านเราจะมีตัว RFID ที่เราจะรู้เลยว่าร้านณตอนนี้ ของเหลือเท่าไหร่มันทำให้เราสร้าง dashboard ให้โรงงานเขาได้รู้เลยว่าตอนนี้ของใน6จังหวัดของคุณเริ่มหมดเท่าไหร่แล้ว คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งรอให้เราสั่งคุณเตรียมของส่งมาเลยต่อมาก็คือการที่เราทำอย่างนั้นเราทำให้เราได้รู้ว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคปลายทางเขากินอะไรกันทำให้เราสามารถไปดีลกับโรงงานไหนก็ได้ และนี่แหละครับมันถึงจุดที่ชาลิฟจะสเกลตัว ธุรกิจตัวนี้ แล้วก็ต่อมาคือธุรกิจที่ทำให้สเกลเร็วก็คือว่าร้านค้าที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเก็บอาหาร frozen food แต่เขาไม่มีตู้เย็นชลิปลงทุนตู้เย็นให้ เราเอาตู้เย็นไปลงไปเลย แต่ประเด็นต่อมาคือแลกด้วยร้านซื้อสินค้าทั้งหมดในตู้ด้วยเงินสด แล้วก็ต่อมาคือสินค้าในตู้เย็นนะครับขายหมด3ล็อตในตู้เย็นตัวนั้น เราคืนทุนตู้เย็น1ตู้ เพราะอะไรใน5วิชาลิฟเลยมีตู้เย็นอยู่ 6 จังหวัดครับ และนี่แหละครับคือธุรกิจ Pinsouq ฮาลาล Marketplace ที่ชลิป มานำเสนอให้กับทุกคนครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นหนึ่งในด้านฮาลาลอยากจะเป็น dominate ตลาดฮาลาลชลิปคือตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่เข้ามาที่ Shark Tank วันนี้
ครับ
ฉันชอบสไตล์ของ present มาก ๆ เลยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ รู้สึกว่ามี margin 50%นะคะ
ครับ
เกิดขึ้นมาได้ไงคะ 50%
เกิดขึ้นมาตรงที่ว่าเริ่มต้นโรงงานเขามีสินค้าอยู่แล้ว แต่โรงงานเขายังไม่ได้ขายในเซเว่นมันเลยทำให้channel เขายังไม่ได้กระจายมากเท่าไหร่ ต่อมาก็คืออย่างเช่นตรงนี้ครับ อินทผลัมสดต้องแช่ในตู้เย็นติดลบ 10 องศานะครับ ต่อมาคือถ้าโรงงานต้องมาลงทุนตู้เย็นเอง ต้องมาลงทุนห้องเย็นเอง โรงงานจะขายให้ใคร แล้วนี่แหละครับคือจุดที่เราบอกว่าถ้างั้นเราสร้าง fulfillment ให้ คุณมาลงที่เราแต่แลกด้วย margin 50%เดี๋ยวเรากระจายให้
อือฮึ
อืม
แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้คุณบอกว่าใน Pinsouq เนี่ย
ครับ
มีสินค้าอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ตอนนี้มีเกือบแสนกว่าตัวแล้วครับ
ตอนนี้มีเซลล์ไหม
ตอนนี้ชลิปมีเซลล์วิ่งกระจายอยู่ใน 6 พื้นที่ครับ
โอเคที่คุณขอนี่คือหมายถึงเพื่อเป็นใน Pinsouq ที่ cover ทั้งแสนกว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณมีอยู่หรือว่าเฉพาะตัวอินทผลัม
เฉพาะตัวนี้ครับสเกลเพราะว่า 80% ของ 20% ของลูกค้าที่เราทำ ซึ่งสร้างมา 80% ของรายได้มาจาก category ตรงนี้ครับ
2 ปีทำมาแล้ว2ปีถูกไหมฮะ
โอเค
ทำมาแล้ว 2 ปีครับ
Pinsouq
ในรูปแบบ Marketplace ตัวนี้ 5 week ครับ
รายได้เป็นไงครับ
รายได้ใน Marketplace ตอนนี้ ตลอด 2 ปีก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาท ที่เราขายได้ทั้งระบบนะครับ ที่เราเปิดระบบมา แต่ว่าตัวเนี้ยเราเปิดมา 5 week 2 ล้าน เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
600,000 กว่าบาทนี่คือต่อเดือน
600,000 ต่อบาทตลอดทั้ง 2 ปีใน Marketplace ตรงนั้น แต่ว่าในรูปแบบของ
Pinsouq เนี่ยเพิ่งตัวใหม่เพิ่งทำขึ้นมา
ไอ้ตัวนี้เป็น category ที่เราแรกๆครับใน Pinsouq เป็นรูปแบบของ offline to online แต่ตอนนี้เรากำลังทำ online to offline
อ่ะโอเค
ครับ
อ่ะ
2 ล้านนี่ขายให้กับ
ขายให้กับร้านขายของชำร้านขายส่งใน 6 จังหวัด
อันนี้คือขายทั้ง retail
ขายทั้ง retail
และ wholesale ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คู่แข่ง competitor เป็นใครคะ ตอนนี้มี
ตอนนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าในรูปแบบของ category ตรงนี้ก็คือเป็น DC เดิมที่อยู่ใน local
อ่าฮะ
เป็น DC เดิมที่เขากระจายสินค้าอยู่แล้ว แต่สิ่งตรงนี้เราในอันดาลุสเราทำออนไลน์ให้ด้วยเพราะเรามี Marketplace อยู่ในมือ เรามี Marketplace อยู่นี้แปลว่าโรงงานที่ดีลกับเราเราทำได้ทั้ง B2B แล้วเราทำได้ทั้ง
โอเค
B2C
ครับ
แต่ว่าสินค้านี้ไม่ใช่เป็นของคุณนี่ครับ
ใช่ครับ
สินค้านี้มันเป็นของ
ของ Factory ของโรงงาน
แล้ว
Factory
เขาคือหมายถึงว่าผมคิดว่าช่องทางจำหน่ายของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นช่องทางจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดของเขาถูกไหมครับ
ครับ ตอนนี้ใหญ่ที่สุดครับชาลิฟเคลมได้ใหญ่
โอเคแต่ว่าเขาไม่ได้มีสัญญาผูกขาดถูกไหม
มีสัญญาผูกขาดครับเซ็นสัญญา
ผูกขาดว่าเขาไม่สามารถไปขาย ในช่องทางอื่นได้ไหมทาง
ตอนนี้ในโซน 5 จังหวัดชาลิฟคือในโซน 5 จังหวัดตั้งแต่สงขลาสตูลนราธิวาสชาลิฟคือ
อ่ะ
dealer หลักของเขา
สมมติว่าถ้าเกิดตอนนี้ผมเป็นเจ้าของน้ำอินทผลัมตัวนี้นะตัวไซรัป
ครับ ครับ
ผมผ่านคุณแต่อยู่ดีผมไปได้ดีลร้านอาหารที่เขาอยากผูกขาดกับผม
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ผลิต ผมอยากจะไปขายร้านอาหารนั้นส่งเองผมทำได้ไหม
จริงๆจริงๆแล้วที่เราดีลกันครับจริงๆคนมุสลิมอ่ะเขาทำรูปแบบเขาเรียกว่าอันนี้เอาอามานะ คือการมอบพันธสัญญาให้พระเจ้า
โอเค
ตรงนี้ต่อมาก็คือว่าลักษณะการทำอย่างนี้ก็คือโรงงานที่มีออเดอร์มาจาก3จังหวัดทั้งหมดกับ5จังหวัดทั้งหมดเขาส่งมาให้เราเป็นคน
ครับ
operate หมด
ต่อให้โทรหาเขาเขาก็จะส่งมาให้คุณ operate โอเค
ใช่ณตอนนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
โอเค ฉันจะ make you an offer
ครับ
ฉันคิดว่าคุณขายได้ ฉันเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าเป็น fulfillment center
ครับ
แล้วก็เหมือน distribution แล้วก็ทำ marketing ของ product แล้วก็ได้หาสิ่งที่ใหม่ๆ เข้ามาเสียบที่ model นี้ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่จริงๆ ฉันคิดว่าสมัคร 5%อะนะ นิชไม่ให้ใคร5ไม่5%ไม่ make sense ถ้าให้ฉัน
ครับ
15%สมัคร 1.5 ล้าน ฉันจะ make you an offer
15% ถามว่ามัน make sense ไหมถ้ามองในมุมมองที่เราต้องใช้ตังค์ชลิปอาจจะ say yes แต่ณวันนี้ชลิปมองว่าถ้า 15% ที่เราเสียไปแต่ opportunity ที่เรามีเยอะกว่าเราสามารถที่จะหมุน cycle time โตช้าหน่อยแต่เรามั่นคง เราอาจจะไม่เอาก็ได้ครับไม่เอา 15% ตรงนี้ครับ
กลับมาใหม่ valuation นี้คุณเอามาจากไหนอะคิดมาจากไหน30
ครับ
ล้านเนี่ย
จริงๆแล้ว valuation ชลิปก็ไม่ได้นั่นหรอกครับชลิปก็มองว่า 1.5 ล้านมันทำให้มันเป็น best case ที่เราสามารถเอาเงินตรงนี้แล้วมันเกิดมูลค่าที่มากที่สุดเพราะว่าเรามองว่าเอาเยอะแต่ก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณยังไม่ตอบคำถามผมเลย valuation 30 ล้านเนี่ยคุณคิดมาจากไหน
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ชลิปไม่ได้คิดถึง valuation มากเท่าไหร่
อย่าง
ถ้าอย่าง
ครับชลิป
นี้
โอเค
นั้น
นิชบอก
ก็คิด
ก็ต้อง
ก็ต้อง
สมมติว่าถ้าคุณจะต้องใช้เงินเท่านี้เนี่ยแล้วมันทำให้โตเนี่ยทำไมคุณไม่คิดว่าคุณ
ครับ
เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าฉันถามอะไร
เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับนักลงทุนเขาเพื่อที่เขาจะได้ดูอยากน่าจะลงทุนไงครับ
เข้าใจ 15%
จริงๆแล้วถ้าถามว่าชลิปสนใจไหมนะ 15% เขาก็จริงชลิปยังมี founder ที่เขายังมีนั้นเพราะ
5%ที่คุณ offer เนี่ยคุณมา offer ในส่วนของคุณคนเดียวใช่ไหม
ไม่ครับแชร์ทั้ง
แชร์ทั้งหมดและนี่คือที่เท่าที่ตกลงคุยกันมาแล้วถ้างั้น
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตอนนี้พอเป็น 15% มันถ้าชลิป say yes ตรงนี้มัน founder คนอื่นไม่รู้ พอ founder
ก็คุณก็ต้องไปตัดสินใจไปเคลียร์มา
แต่ฉันคิดว่า 15% ถ้าคุณจะเอาเงินแล้วก็คุณจะสร้างอะไรนิชก็มีบริษัทโลจิสติกส์อันนี้ฉันเข้าใจง่ายมาก
ครับ
ๆ เลย เพราะฉันมีบริษัทที่ทำ distribution ด้วยแล้วก็ brand marketing ถ้าคุณจะเอาเงินแล้วก็อยากเป็นเจ้าของของบริษัทที่ใหญ่ใหญ่มากๆเลย ก็เอาเงินถ้าไม่เอาก็บอกมาเลยถ้าไม่อยากสร้างธุรกิจที่ใหญ่ๆเพราะฉันเบื่อแล้วอะฉันฟังอยู่แบบแบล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 
ครับ ก
You want the money or not?
็
อืม
yes ก็ได้ครับ
Okay, very good.
เดี๋ยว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 
Wait.
แล้ว
Oh, counter offer.
คนอื่นยังอยู่คนอื่นยังอยู่
I'm still here.
Okay. คุณกึ้งเนี่ยคุณกึ้งอยากเป็น partner กันด้วยกันไหมเพราะเราเป็นโลจิสติก
15%
15% หรือ
ที่
25 ก็ได้ เอา 25%คนเลย 12 ครึ่ง
แล้วเพิ่มเงิน เอา
ถ้า 25%เพิ่มเงินเพื่อทำให้
ไม่ ฟังก่อนฟังก่อน
ครับ
ว่าเราจะช่วยคุณสร้างบริษัทที่เกิดขึ้นมาใหญ่ที่ใหญ่กว่าที่คุณนึกออกมาได้เลย
ครับ 25% ครับ
คนละ12ครึ่ง
คนละ12ครึ่ง
ถ้าสมมติ 25% จะจ่ายที่ตอนนี้ที่ last deal ก็คือ1,500,000 ที่ 15% ผมกับนะคุณนิชิต้าคุยกัน เราจะ ลงทุนคนละ1 ล้าน แต่ขอ 30% คือคนละ 15% แต่เราจะช่วยด้านอื่น อย่างที่บอก
ช่วยด้านอื่น
คุยกับ Factory ให้ต่อรองให้เพราะอำนาจการต่อรองถ้ามุดเราสองคนเนี่ยไปต่อรองเนี่ย น่าจะได้ดีลที่ ช่วยที่ดีลเดิมได้
เพราะเราช่วยกับ finance แล้วก็ cash flow คุณพูดมาว่าธุรกิจอันที่แรกอะมัน fail
ถ้าทำให้ทีมชาลิฟมองว่า ถ้าในรูปแบบตัวเงินมันอาจจะเพิ่มไม่เยอะแต่ถ้ามองในเรื่องของการทำให้ทีม strong ขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะ say yes ครับ
ไม่คุณต้อง say yes หรือไม่ yes
say yes ครับ
อืม
ฮะ
say yes ครับ
คนอื่น
ถ้าสามารถทำให้บริษัทชาลิฟ
คนอื่นยังไม่ได้เอานะ
strong ขึ้นแล้วสามารถเป็น
คนไม่คนอื่นมีใครจะเสนออะไรไหมครับ
global company
กำลังคิดอยู่ <laughs> พี่เลวินเหรอครับ
ผมผ่าน
ผ่านใช่ไหม10
จริงๆจริงๆผมชอบไอเดียครับแต่ว่า
อืม
สิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยมันจะเป็น part ของ Marketplace ซึ่งถ้าดูจากตอนนี้มันน่าจะเพลาลงไปเยอะครับก็อาจจะต้องค่อยมาดูกันอีกทีผมอาจจะผ่านไปก่อนครับ
คือจริงๆแล้วเพราะว่าผมเองก็ทำธุรกิจอะไรที่คล้ายๆแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าของผมอาจจะไม่ใช่อยู่ในประเทศอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของการส่งออก
ครับ
เอาด้วยไหม1 ล้าน1 ล้านแล้วเราก็ต่อเขาเป็น 50%
คิดอยู่
กำลังคิดอยู่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมันมีบริษัทอื่นที่ถ้าเกิดเริ่มทำขึ้นมาเหมือนกัน กับกลุ่มคนที่ก็นิชเหมือนกันนะ4 ล้าน
เอางี้ผมซื้อแทนคุณให้เอาไหมสมมติผมจ่าย3 ล้านขอ 50% ผมจ่าย2 ล้านก่อนเดี๋ยวผมขายคุณชาคริตแพงขึ้น
ดังนั้นชาลิฟยอมขายที่2 ล้านก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอดูก่อนแล้วกันผมขอผ่านแล้วกันอันนี้
ได้
โอเคได้
เอาสมมติว่าตอนนี้มี 2ดีลคือ2 ล้าน 30% กับ3 ล้าน 50%
ล้าน 50%
เอา2 ล้าน 30%ครับ
Okay.
Done.
โอเคครับ
Done.
อ้าวเยี่ยมสุดยอด
ขอบคุณครับ
Congratulations
อ่าฮะ
ยินดีด้วยครับนี่ครับ
ครับ
Good luck.
ครับ
Thank you.
Thank you ครับ ขอบคุณ มากครับ
But you have to promise me you're going to get an accountant,
ยินดีด้วย ครับ
โอเคครับ
okay? Because you don't know the numbers.
โอเค
Your last business went bankrupt, right?
โอเค
อ่าฮะ
Okay, because of the numbers, right? So now I'm going to look at your books.
โอเค โอเค
Okay.
Thank you
เดี๋ยวมาให้ปุ๊บโฟกัสในเรื่องนั้นยังไม่ได้กินเลย
กินแล้วเปลี่ยนใจผมขายราคาแพงขึ้นทันทีนะ ฮะ
ขอบคุณมากครับ
อร่อยนะ